อันนี้เป็นตับไว้น้อยๆดิ
ผมปลาลงน้ำเองนะ
<laughs> ได้ ได้ นะครับ
เสียงใหญ่เนี่ยไปดิเนอะ เสียงใหญ่เนี่ยไปดิเจ้าขาวมณีนะครับขาวมณี
เจ้ามานี่
เนี่ยครับ เฉลยเจ้าขาวมณีนะครับ
จากไหน
ครั้งแรกนะครับนี่นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับหมายตอนเย็นนะครับมาฝึกนกกันนะครับ
เจ้าของมันนี้นกป่านะครับ
กับ พี่รินนะครับพี่รินอาจารย์วารินแก้วบัวทองนะครับผมอาจารย์นกเขาใหญ่ไก่ต่อนะครับผม แล้วก็พี่เกียรตินะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผม จัดเฉลยไปหนึ่งแต้มนะครับแล้วก็เจ้า แก้วหน้าม้านะครับ เก็บเฉลยได้อยู่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปไปปลดลงนะครับผมผมขึ้นพเนียดไว้นะครับกับบรรยากาศตอนเย็นๆบรรยากาศดีๆนะครับพี่น้องครับเอาเก็บออกมาฝากนะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องยาซีนคนต่อนกนะครับ สำหรับนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ